คำถามนะครับในเรื่องสุขภัณฑ์เนี่ยนะครับ คำถามกันมากมายมีคำถามอะไรบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ คำถามสุขภัณฑ์ที่ถามกันส่วนใหญ่แล้วจะถามว่าสุขภัณฑ์มีมอกหรือไม่นะครับสุขภัณฑ์แล้วก็เป็นต้องผ่านมกเจ็ดเก้าสองเป็นมกบังคับของประเทศไทยนะครับครับอันที่สองเราถามว่าสุขภัณฑ์นี่ครับ ปุ่มกดแบบสองปุ่มกับหนึ่งปุ่มน่ะ ต่างกันยังไงนะครับถ้าสองปุ่มก็คือ น้ำใช้น้ำได้ทั้งสามลิตรและหกลิตรนะครับกดปุ่มเล็กก็สามลิตรกดปุ่มใหญ่ก็หกลิตรแต่มันอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับอีกลักษณะหนึ่งมีปุ่มเดียวปุ่มเดียวก็กดปุ่มเดียวก็เป็นน้ำออกหกลิตรนะครับประมาณนี้ที่ถามกันนะครับอีกอันหนึ่ง ท่อของสุขภัณฑ์ท่อน้ำทิ้งใช้ท่อขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถามกันเยอะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นท่อน้ำทิ้งขนาดสี่นิ้วซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับระยะติดตั้งสุขภัณฑ์ของเราของโซซูโก้ของเราเนี่ยมีด้วยกันสองระยะ อยู่ที่รุ่นนะครับต้องไปเลือกดูเอานะครับมีรุ่นหนึ่งสองร้อยหกสิบอีกรุ่นหนึ่งสามร้อยนะครับรุ่นสองร้อยหกสิบเนี่ยเรามีไว้ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมครับข้อดีคือสมมุติเรามีบ้านเก่าอยู่แล้วทำการรีโนเวทนะครับแล้วก็ปากกระเบื้องขึ้นไปเลยระยะท่อน้ำทิ้งที่เราเดินไว้สามร้อยมันก็จะหายไปถูกไหมครับผนังก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะนั้นเราใช้โถส้วมสองร้อยหกสิบนี่แทนได้เลยอีกอันหนึ่ง บางที่บางตึกหรือออฟฟิศเก่าๆหรืออะไรเก่าๆเนี่ยเขาใช้ flush valve อยู่เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำนะครับซึ่งระบบ flush valve เนี่ยเดินท่อน้ำทิ้งอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบอ่าของเราสองร้อยหกสิบนะครับก็หรือ flush valve ออกใส่หม้อน้ำของเราก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยระยะนี้เป็นตัวทดแทนได้อันนี้คือสิ่งที่ดีสำหรับเอาสุขภัณฑ์ตัวสองร้อยหกสิบเข้ามานะครับ อีกอันหนึ่งฝารองนั่งทำความสะอาดอย่างไรก็ใช้พวกน้ำยาล้างจานนี่แหละครับหรือแชมพูเนี่ยทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งก็สวยงามแล้วนะครับแต่ขอให้ทำงานสะอาดอาทิตย์ละครั้งก็แล้วกันนะครับอีกข้อหนึ่งที่จะถามว่าโถสุขภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างไร ก็หนึ่งอาทิตย์ทำความสะอาดหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้น้ำยาที่ขายกันทั่วไปนี่แหละครับที่มีกรดนะครับแต่ต้องเป็นล้างเซรามิกเท่านั้นนะห้ามไปโดนจุดที่เป็นโครเมียมนะครับส่วนอ่างล้างหน้าระยะแนะนำการติดตั้งความสูงเท่าไหร่ความสูงสูงจากพื้นนะครับสูงจากพื้นที่ติดตั้งกระเบื้องแล้วนะครับขึ้นมาถึงขอบด้านบนของอ่างล้างหน้าทุกรุ่นนะครับแปดสิบเซนหรือแปดร้อยมิลนะครับอันนึงท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างหน้าเดินท่อขนาดเท่าไหร่โดยทั่วไปแล้วเราจะเดินท่อประมาณประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับ อีกอันนึงความกว้างความกว้างนะครับของเคาน์เตอร์ ที่เราใช้กันโดยทั่วไปที่แนะนำเนี่ยนะครับ เคาน์เตอร์ส่วนใหญ่จะกว้างแนะนำประมาณหกสิบเซน นะครับหรือหกร้อยมิลนะครับอันนี้คือระยะใช้งานสูงสุดแล้วประมาณนี้นะครับไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับแต่ถ้าบางคนห้องกว้างๆก็ก็แล้วแต่เขาจะดีไซน์นั้นก็เป็นดีไซน์ไปนะครับอีกอันนึง ความสูงของโถปัสสาวะชายครับที่ติดตั้งกันแบบแขวนนะครับโดยทั่วไปแล้วที่เป็นแบบแขวนจากปลายจากปลายของขอบนะครับให้สูงจากพื้นมา หกร้อยห้าสิบ มิลหรือหกสิบห้าเซนอันนี้คือระยะที่แนะนำในการติดตั้ง นะครับก็ประมาณนี้ถ้ามีใครสงสัยอะไรก็ ติดต่อทางซูซูโก้เราได้เลยนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลทางด้านแนะนำทางด้านสุขภัณฑ์ให้โอเคครับผมสวัสดีครับ